สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคย พบกันในวันนี้แน่นอนนะคะ เราก็ยังคงได้เห็นความพยายามของทางพรรคเพื่อไทย แล้วก็ฝ่ายที่เชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่ที่เขาก็เรียกตัวเขาเองแหละนะคะ ว่าเขาเป็นนางแบกนายแบกอะไรแบบนี้นะคะ เอาล่ะอันดับแรกก็จะเห็นว่าพอพรรคประชาชนเนี่ยได้มีการประกาศที่จะโหวตให้กับทางคุณอนุทิน ก็มีการชิงยื่นยุบสภาไปนะคะ แล้วพอพระราชกฤษฎีกายุบสภาถูกตีกลับเนี่ยตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าเหมือนจะยอมรับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยอมไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ก็ยังดูเหมือนจะมีแรงฮึดอยู่นะคะ ที่เพจเพื่อไทยเนี่ยออกมาบอกว่าโหวตชัยเกษมเป็นนายกยุบสภาทันที แล้วก็จะคืนเพื่อเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน แล้วเราก็ยังได้เห็นนะคะความคิดในลักษณะแนวๆที่ว่า ยุบพรรคกันง่ายขนาดนี้หรือว่าปลดนายกง่ายขนาดนี้มีความเป็นประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวพูดคุยกันนะคะ ในชื่อตอนที่ว่านายแบกหนอนส้วมกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุลหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
อืม แหม ยังเรายังคงเห็นความพยายามของของทางเพื่อไทยแล้วก็ที่เขาขนานนามตัวเองว่าเป็นนายแบกนางแบกอยู่นะคะ
วันแรกไปตั้งใจจะไปคุยกับพรรคประชาชน บอกว่า สี่เดือนมัน มันทำอะไรไม่ทัน
อืม
จะไปต่อรองหกเดือน
อืม
ฮะ จะไปต่อรองหกเดือน น่าจะพอดี อ่าพอดี เอ้ายอมรับข้อเสนอทุกเรื่อง พอกฤษฎีกาตีกลับ
อืม
<laughs> เลือกนายกได้เสร็จปุ๊บทูลเกล้า แถลงนโยบายอะไรเสร็จปุ๊บ มีความเป็นนายกสมบูรณ์ยุบสภาทันทีโอ้โห มึงมึงอะไรนี่คือคือไม่ได้คิดถึงเรื่องปัญหาปากท้องประชาชนเลยนะ มึงคิดแต่เรื่องอำนาจเพราะหนึ่งยุบสภารักษาการอีก
อ
อย่างน้อยก็มีสี่เดือนนะ
ื มอืมอืมอืม
ใช่ไหมทำมาดิแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็ว่าไปดิ
คือขอให้อำนาจได้ยังอยู่กับตัวเองเถอะ
เออ เออเรียกเอาสิใช่ไหม
อืม
กูจะได้เป็นผู้แทนหรือไม่ไม่เกี่ยว ช่วงสุดท้ายแห่งชีวิตก่อนกลับบ้านเกษียณแล้วเนี่ย ก็หาค่าแท็กซี่กลับบ้าน
อือฮึ อื
<laughs> เบาๆแล้วนะ
ม อืม
สารเร็วไปนะอย่างเงี้ย
พี่หมูเป็นพรรคส้มนี่พี่หมูคิดยังไงที่เขาออกข้อเสนอนี้มาเนี่ยหรือว่าออกมาแบบ เพื่อเรียกคะแนนให้กับตัวเองเฉยๆไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว
เพื่อเพื่อ มันมันมันเนี่ย <laughs> เผื่อฟุก
โอ้
เผื่อฟุก <laughs> เผื่อ
เผื่อพรรคส้มเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยเหรอ
เผื่อเปลี่ยนใจเออไอ้นี่มันน่าเร็วกว่าสี่เดือน มึงทำอย่างนั้นมึงก็ เออไปตายกันหมดหมด ไปตายกันกันพร้อมๆกันนะ มันสารเลวมันสกปรกไม่มันไม่คิดถึงไง แต่ผมก็ฝากนะคุณอนุทิน ใครจะยังไงก็แต่ เอ็ม โอ ยู เอ็ม อะไรเนี่ยเอลยกเลิกกันได้หมดนะ
อืม เอ็ม โอ เอ
ไม่ เอ็ม โอ ยู สี่ สี่สิบสาม
อ๋อ
สี่สิบสองยกเลิกกันหมดจบจบ
อืม
แล้วก็ขอหน่อยนะถ้าเป็นสี่เดือนหรือห้าเดือนหกเดือน ที่เขาจะแจกเงินหมื่นให้กับประชาชนนะ นะ เอาสักสี่เดือนห้าเดือนขอสักห้าพันก็ได้มั้ยเนื้อที่คนก็ยังไม่ได้
อืม ที่เอามันลงไปหมดแล้วมั้งคะที่ทางเพื่อไทยเขาลงไปแล้วอะ
ก็แล้วแต่ก็ยังยังยังเหลืออยู่แสนกว่าล้านยังยังเหลืออยู่เพราะมันยังไม่
ยังลงไปไม่หมด
ไปจำหน่าย ยังเป็นจำหน่ายจ่ายแจกจ่ายงบประมาณยังไม่ได้
อืม
นะขอขออย่างเงี้ยไม่รู้จะขอยังไงขอให้ประชาชนที่เขายังไม่ได้รับขอเดือนละพันละกันรวมเบ็ดเสร็จครึ่งครึ่งขอห้าพันนะให้ประชาชนเขา
อืม
มัน ผมเห็นมันเล็บสมเพศเวทนา การดันทุรังอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้พวกนี้มันหายใจทางผิวหนังหรือไงวะ
<chuckles> มัน มันเป็นอะไรในมุมของพี่หมูคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ลองยอมปล่อยมือออกจากอำนาจบ้าง
มันปล่อยวางไม่เป็นเพราะว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของ พรรคอ่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของ บริษัท และไอ้พวกนี้ก็ทำตัวเป็นขี้ข้า ทำตัวเป็น โอ้โหแม่ง <laughs> เป็นคน เลียแข้งเลียขาเลียเลียกระป๋องกระแป๋งกระป๋องกระเป๊กอะไรก็ว่าไปนะเลียได้ทุกอย่าง ขอให้กูได้
อืม
ไปไหนไปด้วยช่วยสองบาท <laughs> หรือหรือก็ขอโหนรถฟรีไปด้วย
อืม
คล้ายๆอย่างเงี้ยคือ ถ้าไม่มีไอ้คนนี้คนเดียวกูตายแน่
อือฮึ
ชีวิตกูฝากไว้กับ เนี่ยครอบครัวกูฝากไว้กับเนี่ยมึงอย่าทุบหม้อข้าวกูเลยอย่างน้อยๆสี่เดือนกูก็ยังหาค่าแท็กซี่กลับบ้านได้ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คือผมนี่มัน พอเห็นเมื่อวานก็ได้พูดไปน่ะลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนเนี่ยนะเพราะว่า
ค่ะ
เคยดูถูกดูแคลนเด็กๆมันไว้ไง
อือฮึ
ดูแคลนว่าอย่างงู้นอย่างงี้มึง ไม่มีพวกไม่มีใครเอาอ่ะวันนี้เป็นไงมึงก็ไม่ไม่คนเขาไม่เหลียวแล
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคนไม่เอาแล้วยังมีเจ้านาย ของคณะคือองคมนตรีและ ราชสำนักราชเลขาเนี่ย เขาก็ไม่เอามึงแล้วในเวลานี้ ถ้าเอาเนี่ยเขาใช่ไหม
อืม
ไม่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ย
อืม
นี่ดีนะ เดี๋ยวถ้านักร้องก็ไม่มีเมตตานะ อ้วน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 ติดคุกติดคุกจนผอมอ่ะ
โอ้ยแต่ว่าก็แจ้งความกันไปแล้วล่ะค่ะพี่หมู
แล้วก็เห็นไปถอนแจ้งความเป็นคนไง
เอาเหรอคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคุณสุรทินพิจารณ์กับคุณไทยกรไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งห้าเจ็ดคุณสุภชัยใจสมุทรหนึ่งห้าเจ็ด
อืม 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 เนี่ยสุเห็นเห็นเห็นว่าสุสุภชัยก็ไปถอนแล้ว เอาเถอะ
อ๋อ
ก็อย่ามาเอากันใช้กฎหมายเป็นการ เอาก็เรียกอะไรไปสู้รบกันเลย มันมันไม่ใช่อ่ะมันควรที่จะเวลาเนี้ยคือคนที่น่าสมน้ำหน้ามากที่สุดก็คือทักษิณนี่แหละ
อื
ใช่ไหมเพราะว่าคุณเห็นไหมเข้ามาประเทศปีสองปีเนี่ยอะไรมันปู้ยี่ปู้ยำยังเหลืองและลงหลงอำนาจว่าอำนาจยังเป็นของกู
มค่ะ
คนอายุตั้งแต่ สิบเก้าลงไปสิบเก้าปีลงก็ไม่รู้จักทักษิณคือใคร
อืม
มันควรจะหยุดพอเหมือนที่อาจารย์สุขุมว่าสุขุมนนทคุณท่านพูดอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
อาจารย์ก็บอกมันควรจะรู้จักเวลาและจังหวะโอกาสของตัวเองว่าเวลาไหนควรจะจะลงเวลาไหนเวลาไหนควรจะพอ
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ว่าไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยเอาเราก็ไม่ว่าหรอกใครจะเข้าใจนั่นแต่ว่าเนี่ยก็เอาอย่างนี้สิทักษิณ เอาลูกชายกับลูกสาวของคุณที่ยังเหลืออีกสองคนส่งเข้าไปหรือเอาหลานชาย ฮะลูกเจ๊แดงอ่ะอีกคน
อืม
ส่งเข้าประกวดพอดีเลยแคนดิเดตสมัยหน้าสามคนครบ
แต่
ชายชายสองหญิงหนึ่ง
แต่วันนี้คุณอิงยังขายได้อยู่ใช่ไหมคะ
เอาเอามาลงอีกทีก็ได้ ยังมีสิทธิ์ได้ลงอยู่นี่เอามาลงอีกทีก็ได้ใช่ไหมคนมันจะได้มันมีที่ไหนเป็นความบาปกรรมของพ่อแท้ๆที่ทำให้ลูกโอ้โหคนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองคำสาปแช่งคำด่ากลด่าของผู้คนเนี่ย มันศักดิ์สิทธิ์นะน้องแอนไม่พูดเล่น
ค่ะ
มันศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ปากคนเนี่ยโอ้โหเขาและคนเขาเจ็บปวดน้องแอนก็เห็นในคลิปในใน เฟซบุ๊ก ใน YouTube ที่เขาถ่ายออกมาเป็นคลิปหรือเป็นภาพนิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคนอดอยากหิวโหยมันมีอีกเยอะแต่พวกมึงหน้าสลอนหน้าตำตัวจ้อแจ้จ๋อแจ๋ใช่ไหม กินประกวด คิดดูง่ายๆนายกรัฐมนตรีไทยคนคนประชากรราษฎรไทยจะตายหาตายวันตายพรุ่งอยู่ไม่มีข้าวจะกรอกหม้อไม่มีข้าวจะกินไปขอข้าวเปล่า ตามร้านค้ากินขอน้ำก็กิน แต่มึงแห้งไปไหนมาไหนเอาไอ้สร้อยมุกสร้อยเพชร
อืม
ไม่ ไปคล้องที่ส้นตีนน่ะที่หลังเท้าอ่ะ เป็นแฟชั่น
อืม
ยีบ้า
อืม
มันเลอะเทอะ
อืม ทำไงได้อะบ้านมีตังค์อะ
ก็ถูกต้องมันมีตังแต่ราษฎรอดอยากเพราะมึงเป็นผู้นำประเทศอยู่
อืม
ทำอะไรมันพอสำรวมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไปยืนเยี่ยวอยู่ข้างสำนักพระราชวังเหมือนเขมร
อิงก็ใช้ชีวิตแบบปกติของอิงนะคะ
ก็ก็ก็มึงต้องรู้สานะที่ว่ามึงไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เด็กฝึกงานแมคโดนัลล์ ใช่ไหมทำไมมึงเป็นเด็กฝึกงานแมคโดนัลล์มึงไม่อวดร่ำอวดรวยเหมือนเพราะมันต้องมีกติกามันคือต้องใส่ชุดแมคโดนัลล์ใส่หมวกใส่เสื้อสีแต่มีอักษร
อืม
โลโก้ของบริษัทเขา
อือฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่นี่มึงก็ต้องใส่โลโก้ประเทศ
อืม
ประเทศไทยไม่ใช่ให้ใครก็ได้ไปเยี่ยวใส่ข้างพระราชวังเหมือนเขมรน่ะ
อืม
สำนักพระราช พระราชวังของเขมรพวกทหารพวกประชาชนมาเยี่ยวใส่เหม็นหึงไอ้พวกมือสกปรกทำตัวเป็นหนอนส้วมหายใจทางผิวหนังมายกยอเป่าปั้นอวยกันโอ้ย เจ้านายครับ ร้องห่มร้องไห้อีบ้า
<chuckles> แหมก็ เว้นเว้นที่ไว้ให้เขานิดนึงนะคะพี่หมู ตอนนี้เขาก็แบบเจอมาหนักแล้ว
ไม่ผมสมเพชอะไอ้พวก
ให้เขาได้แบบนิดนึง
จิตใจวิปลาสอะ
อ่ะ งั้นเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
อืม
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
ถ้าดินเราดีเนี่ยนะคะ เราปลูกอะไรเนี่ยมันก็จะดีไปหมดละค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องดินเนี่ย ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนช่วยได้ใช่ไหมคะพี่หมูเขาจะไปช่วยปรับเรื่องของดินต่างๆนานาเนี่ยให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันดีขึ้น
ครับใช่ได้ครับ ใช่ ใช่ แล้วก็
อืม
ต้นไม้ก็ ผลหมากรากไม้ทั้งหลายก็ออกดอกออกผล ได้
อืม
กำไรแล้วก็ไม่ว่านาคงนาข้าวอะไรได้หมดนะมีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าดี
อืม ใช่ อืม ลงทุนกับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
อืม
แล้ว
ช่วยกันหน่อยนะครับ
ใช่ใช่
ช่วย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 ให้หน่อยนะฮะเนี่ยติดต่อกับมันได้ที่เบอร์นี้แหละครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้าห้า
และก็เวลาเดียวกันถ้าใครคิดจะไปสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างชีวิตใหม่นะคู่ผัวทูเมียนะหรือคนที่มีสตุ้งตะตังอยากไปสร้างหมู่บ้านทำบ้านจัดสรรหรือจะสร้างคฤหาสน์อยู่ก็ติดต่อมากันมาได้นะครับที่ดินที่ดอยสะเก็ดของพวกผมเองนี่แหละครับ นะที่ ห่างจากสนามบินก็สิบห้านาที ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้านี่นะครับ
อืม
โทรมาคุยกันนะครับ
อา แล้วถ้าสมมุติว่าโทรมาด่าได้ไหมคะ
ได้ ได้
<laughs> จะติชมอะไรใด ๆก็ได้หมดเลยนะคะจะระบายปรับทุกข์อะไรใด
ได้ ได้ได้ อืม
ๆ นะแต่ว่าเจ้าหน้าที่จะอยู่รับฟังหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
ครับ ไม่รู้จะ บางหูทำแบบทำแบบหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ไม่ก่อน
<laughs> เออค่ะ
เออน้องแอนพี่มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง
อะไรเหรอคะ?
เรื่องที่พี่อ้วนเขาทำการไปยื่น <coughs> ขอ พระราชโองการยุบสภาเนี่ยนะ
อืม
พี่อ้วน ไม่รู้แก เบลอหรือว่านอนไม่พอมัน ที่มาพูด
<chuckles>
ต่อสาธารณะเนี่ย
อืม
มันมันมันเหมือนกับ กดดันเบื้องสูงอะ ซึ่งไม่ควร
อ๋อ ปกติก็คือเขาจะไม่ออกมาพูด
อืมอืม ไม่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 พูดยุบก็ยุบเลย
อืม
อืม
แล้วก็รอโปรดเกล้าลงมา
ใช่ทีเดียว
อืม
แค่นี้ ทีนี้มันมีครั้งแรกอะที่เกิดขึ้นคือหนังสือตีกลับ <laughs> แล้วไปย่องไปยื่นผิดช่องด้วยไปยื่นผิดช่องแทนที่เรื่องนี้ต้องไปยื่นที่สำนักราชเลขาธิการในพระราชวังไปยื่นในองคมนตรี
อ้าว
<laughs> คือ
อ๋อ
มันเบลอกันไปหมดอ่ะเนี่ยเนี่ยบุญกรรมเขาเลยชี้ให้เห็น
อืม
<laughs> ไปนู่นไปนี่
อืม ก็เลยสรวนเลยเนาะ
นั่นถ้าเขาเอากันจริงๆจังๆหนึ่งสองนะพี่อ้วน
อ๋อ
แล้วก็บอกนะพี่อ้วนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสหายนำอะไรในในในกองทัพปลดแอกสมัยก่อนนู่นนะเป็นคนขับรถ เป็นพอขอรอขับรถให้กับสหายนำ
อ๋อ
เท่านั้นแหละไม่มีอะไร เอาเถอะ
อืม อืม
แต่ว่าพูดจาภาษา ฝ่ายซ้ายพูดได้ดีทักษิณหูห้อย
อืม เออ ทีนี้พี่หมู แอนเห็นว่าพี่หมูเนี่ย จะต้องมีเรื่องอะไรที่ เราไม่ค่อยได้เห็นหน้าสื่ออะ แต่เรื่องนี้พี่หมูอาจจะพูดได้หรือเปล่า มีข่าวว่า เขามีดีลกันเหมือนกันนะ เรื่องเรื่องเนี่ย ระหว่างพรรคส้มกับพรรคน้ำเงินน่ะ
อ๋อแน่นอนในทางการเมืองเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอะไรปิดบังหรอกก็ธนาธรก็ออกมาพูดเองธนาธรก็ฉลาดขึ้นในช่วงหลังพูดอะไรปุ๊บเขามาบอกเลยว่าทักษิณใครติดต่ออะไรไปยังไงก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
มันเป็นความหน้าด้านอะ หน้าด้านของนักการเมืองเคยด่าเคยอะไรก็ อำนาจ ลืมทุกอย่าง ใช่ไหม
อืม
ทั้งทั้งที่รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ โสมมสกปรกโสโครก
อือฮึ
เป็นโสเภณีชั้นต่ำอะ ถ้าว่าราคาเหมือนหนังสมัยก่อนก็เรียกกะหรี่สังคมอะ กะหรี่สงคราม
อืม อืม ๆ
เออกะหรี่สงครามในหนังนะชื่อหนังนะ ในหลายพศนะ แล้วก็เอง มันก็เกลือกกลั้ว ไปเอาลิ้นเลียแผลบแผลบแผลบแต่ว่ามันก็สู้นางนายแบบนางแบบบางคนไม่ได้
อืม
ที่มันแบกจนกระทั่งโอ้จิตมันวิปลาส
อืม
จิตมันวิปลาสอ่ะพูดกันตรงๆนะดูไป โอ้โหไม่น่าคิดว่ามันเอาสมอง ส่วนโง่ๆส่วนวิปริตนี่มาคิดได้ไง ใช่ไหมไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ใส่รูปหมาอมโอ้
อืม
คาบส้ม จริงๆผมผมก็บอกตรงๆจริงๆแล้วธนาธรเอกนะหรือว่าเท้งหรือพิธาหรือช่อพนิกาอะไรพวกเจ๊จงเจ๊เจี๊ยบ เขาเขาเขารู้ตั้งนานแล้วล่ะว่าเขาจะจับมือกับใคร
เออ
เขารู้ตั้งนานแล้ว
เอ๊ะ
ว่าเขาทำยังไง
แล้ว เออ แล้วทำไมทางเพื่อไทยเขาไม่รู้สึกตัวเหรอคะว่าเขาหมดความชอบธรรมแล้วอะค่ะ
เขารู้พรรคเพื่อไทยในตัวรู้ดีเลยเพราะเขาทำมาก่อนเข้าใจไหมเขาทำมาก่อนเขารู้ไงแต่ว่ามาด่าพวกนี้ตรงๆไม่ได้ ใช่ไหมด่าเด็กๆพวกนี้ตรงๆไม่ได้ว่ากูทำมาก่อนหมดแล้วที่มึงทำอ่ะเป็นการตบหน้าเหมือนมึงเหมือนเมื่อวานที่พูดไป
อืม
เทงก็เปิดประตู นรกให้กับทักษิณแล้วไงไปรับใช้กรรมใช่ไม่รู้จะไปตกนรกขุมไหนนะ
อืม อืม
แต่ว่าถึงเวลานี้ผมนึกบอกไอ้พวกที่มาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอวยยศอวยอะไรจังทางโอ้ ให้กับใครต่อใครในวงแวดวงเพื่อไทยอะไรต่างๆเหล่านี้ มึงไม่สำเนียกกันบ้างเลยเหรอ กลืนน้ำลายตัวเองกลืนกลืนเสลดตัวเองใช่ไหมไม่ขยักขยงมั่งกันเลยเหรอ
อือฮึ
มันมันเหมือนกับหนอนส้วมอยู่กับสิ่งสกปรก หายใจทางผิวหนังอ่ะ
อืม
พูดอะไรเตือนอะไรไปก็เฉยกูไม่แกะ อ๋อพวกนี้วิปริตเพราะอำนาจแล้วก็ นายทาสนายทาสใช้ทำยังไงก็ทำ น้องแอนเข้าใจความหมายของคำว่าผู้จัดการมรดกไหม
เออ พี่หมูขยายความให้
ผู้
ให้ฟังหน่อย
ผู้จัดการมรดกเนี่ยก็ศาล ตั้งให้ พี่เนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของบ้านน้องแอน
อืม อืม
แล้วอยู่ๆพี่มีอำนาจเต็มในการที่จะทำอะไรอะไรนี่นะ
อืม จัดการเรื่องราวต่างๆทรัพย์สินต่างๆ
เออเออ แต่ว่าในการกฎหมายเนี่ยคือให้ประโยชน์กับเจ้าของมรดกที่แท้จริงไม่ใช่พี่ได้มรดกของน้องแอนครอบครัวน้องแอนแล้วพี่เอาไปขายเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ทำอะไรก็ต้องคิดถึงประเทศชาติบ้างเลยบ้างบ้างสิ แต่ถ้าผมจะไปได้ดอกผลจากความร่ำรวยใน มรดกของน้องครอบครัวน้องแอนเนี่ยก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
ก็เหมือนกันน่ะตระกูลชินวัตรคุณเนี่ยคุณก็ได้มาเยอะจากการเป็นผู้จัดการมรดกประเทศ
อือฮึ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง
ค่ะ
บนอากาศ การใช้คลื่นแล้วก็เห็นไหมท่าแท้ของคุณเข้ามาประเทศเสร็จปุ๊บขึ้นไปเวทีใหญ่ๆคนดูทั้งประเทศ เดี๋ยวเราไม่ต้องห่วงทรัพย์ใน ในดินตามเกาะกลางกลางแก่งอะไรต่างๆในทะเลบนบกอะไรก็เดี๋ยวก็แบ่งกัน กับต่างชาติต่างประเทศ
อืม อือฮึ
จิตใจคุณโสมมสกปรกด้วยอย่างนี้ก็สั่งให้ริ้วล้อไอ้พวกลักเพศไอ้พวกจิตใจวิปริต ที่มันแยกแยะไม่ถูกบางคนเป็นถึงเป็นถึงด็อกเตอร์นะใช่ไหมแต่ก็
อืม
แยกแยะไม่ถูกว่าอันไหนที่จะใช้สำหรับ ไฟไว้ปัสสาวะ อันไหนเอาไว้อุจจาระ ไอ้ไว้ถ่ายอุจจาระอันไหนไว้ถ่ายปัสสาวะ มันยังไม่รู้เรื่อง
อืม
คือสับสนปนเป โอลหม่านไปหมดจนกระทั่งเออ กูตอนแรกหกเดือนไปขอหกเดือนไปต่อรองหกเดือนเอาสี่เดือนก็รับหมด วันนี้ <laughs> พอไม่ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยประชาชน เป็นนายกเสร็จปุ๊บยุบเลย
อืม
<laughs> อย่างนี้ก็มี
แล้วพรรคประชาชนเขาจะบ้าจี้ไหมคะพี่หมูว่า
มันจะบ้าเด็กคนเหล่านั้นมันไม่ใช่
<chuckles> ไม่ได้กินยาบ้านะ
มันไม่ใช่กินยาผิดซองเลยน้องแอนใช่ไหมมันมีวุฒิภาวะใช่ไหม
<chuckles> อืม อืม
แล้วเขามีประเภทของเขาเขาเรียกเป็นมนุษย์พิเศษมนุษย์ต่างดาวเด็กๆพวกเนี้ยมนุษย์ต่างดาว <laughs> คือคือเขาเขาของเขาอะ แล้วเขามีเจตนาดีอยู่ๆก็บอกเออเนี่ยพรรคประชาชนยังยืนกรานหนึ่งหนึ่งสองอยู่อีกก็ถูกต้อง เขาก็ยืนกรานหนึ่งสองแต่เขามาแก้ไขให้มันพอเป็น จากแปดปีเหลือสิบปีได้ไหมมาต่อรองกันจำคุกเนี่ย ใช่ไหมเหลือห้าปีได้ไหมเขาไม่ใช่ว่าเขาจะยกเลิกไอ้บ้า เข้าใจหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยให้ลดโทษลดหย่อนลงมาหน่อยเถอะอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้ว่าเป็นสาระสำคัญกันแล้วก็เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านก็ ทรงพระเมตตา เคยเคยเห็นในหลวงฟ้องคนน่ะ
ไม่มีค่ะ
เออก็เห็นเนี่ยแล้วผมก็ได้บอกนะไอ้พวกเพื่อไทยทั้งหลายทั้งปวงฟังฟังกันหน่อยนะไอ้พวกทั้งนางหมงนางแบกไอ้พวกหนอนส้วมไอ้พวกหายใจทางผิวหนังทั้งทั้งหลายผม องคมนตรีแล้วก็สำนักราชเลขาเนี่ยเพื่อนเล่นมึงเหรอ <laughs> เดี๋ยวมึงก็จะยื่นนู่นเดี๋ยวมึงกูจะยื่นนี่ ขนาดเลขากฤษฎีกาแย้งแล้วว่าที่ปรึกษากฎหมายนั่นน่ะ
ไม่ควรทำ
ไม่ควรทำทำไม่ได้ และ
อืม
น้องแอนเข้าใจไหมองค์ประชุมของกฤษฎีกาน่ะประกอบไปด้วยนักกฎหมาย
อืม
ประกอบไปด้วยนักกฎหมายชั้นอ๋องมืออ๋องอ๋องทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ ระดับ
องค์ประชุมเขามากกว่า องค์ประชุมขององค์คณะผู้พิพากษาศาลชั้นต้นนะมีสามคนสองคนห้าคนถึงศาลฎีกาอะไรเงี้ยหรือที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานี่ ที่ครับที่ประชุมใหญ่ของกฤษฎีกาเนี่ยเป็นสิบสิบคนนะน้องแอน
ค่ะ
นักกฎหมายมือชั้นอ๋องนั่นเขายังบอกว่าเนี่ย ไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้
นี่คุณก็เที่ยวไปฟัง เนติบริกร ไอ้นั่นก็
<chuckles>
เอาเถอะ ไม่ว่ากันบาปกรรมบุญใครบุญกันแต่ว่าขอขอขออนุญาต ไอ้พวกที่หายใจทางผิวหนังทำตัวเป็นหนอนส้วมเนี่ยนะ เลิกเถอะ นะสงสารประเทศชาติถ้าคุณไม่เลิกก็จ้างนะผมก็ไม่ได้ว่าแล้วเป็นสิทธิ์
อืม อืม
แล้วก็ให้สิทธิ์คนอื่นเขาบ้าง
ค่ะ
ที่เขาเขาเขาจะไปยกมือโหวตให้ใครก็ในขณะที่ประเทศชาติมันไปไม่ได้แล้วผมก็ต้องยกมือ สนับสนุนให้กับพรรคประชาชนนะว่าเรื่องนี้ คุณยืนอยู่ในจุดที่
อืม ทำถูกต้องแล้ว
แต่ว่าคนที่เจ็บปวดมากกว่าคุณก็คือทักษิณ และไอ้พวกนายแบกไอ้พวกหนอนส้วมทั้งหลายนั่นแหละ
อืม อืม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากเจ็บปวดกับการที่ปลูกพืชอะไรต่างๆ แล้วทำไมออกดอกออกผลไม่ได้ดีอย่างที่ต้องการเนี่ย เลิกเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนช่วยได้นะคะ โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ พี่หมูใจดีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ แล้วก็แถมส่งฟรี แล้วมีเก็บเงินปลายทางอีกต่างหากนะคะ
แล้วก็ท่านที่ต้องการจะสร้างบ้านสร้างเรือนคู่ผัวตัวเมียใหม่ๆนะ สร้างชีวิตคู่ใครที่มีเงินมีทองจะไปทำหมู่บ้านสร้างหมู่บ้านจัดสรร หรือจะสร้าง บ้านอยู่เองเป็นคฤหาสน์ก็ติดต่อกันมานะครับที่ดินอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะครับห่างจากสนามบินสิบห้านาที นะที่ศูนย์
อืม
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า
นะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ศรีละมุลนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ